สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการ combo ของคลาส Abyss นะครับว่าถ้าปิดทั้งหมดหรือที่ผมพอรู้เป็นอะไรยังไงมั่ง ที่ผมใช้ในการเล่นในช่วงอยู่ rank Master นะครับ มาดูกันที่ combo แรกกันก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นท่าปิดพื้นฐานที่คนเล่น Abyss ทุกคนควรจะรู้ก็คือถ้าเราหาจังหวะลงสุสานได้ให้เราลงไปก่อนเลยนะครับ เมื่อถึงช่วง turn ที่เรามี play point แปดเราลงเซเบรัสแต่ว่าก่อนที่เราจะลงอ่ะเราต้องกด Shadow หรือหลุมก่อนนะครับ เพราะว่า text ของเซเบรัสจะนับเพิ่ม damage ให้ทุกตัวที่ลงมาอยู่ก่อนหน้ามันครับ โดยที่มี text บอกว่า Necromancy หกครับ จะบวกทุกตัวบวกสอง damage ครับ หลุม สอง ตัวก็จะเป็นตัวละหนึ่ง damage ใช่ไหมแต่ถ้ามี สอง ตัวก็คือตัวละ สอง ก็จะบวกไปอีกเป็นอย่างละ สาม ครับ ก็จะเป็นสาม damage สองตัว แล้วก็มิมิอีกสอง damage ครับ ก็จะเป็น แปด แล้วก็รวมกับเซเวรัสที่ evo มาอีกก็จะเป็น เก้า ครับ แต่ว่ามันจะมีท่าปิดที่แรงกว่านั้นอยู่ครับ ก็คือเราเอามิมิไป trade ก่อน แล้วก็ค่อยกด evo แต่ว่าไม่เอาโคโค่ไป trade นะครับ แล้วก็พอ trade ตายปุ๊บ แล้วเรากด evo เซเบรัสเลย เซเบรัสจะเสกมิมิออกมาให้เราอีก สอง ตัวแบบการันตีนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีตัว play point หนึ่งตัวอื่นเลยในหลุมที่ตายไป จะได้ damage เพิ่มอีก สี่ ครับ อันนี้เป็น combo อื่นนอกจากที่สามารถเล่นกับหลุมนะครับ สมมุติว่าถ้าเรามือเรามี Ghost อยู่นะครับ เราสามารถกักดอง Ghost ไว้ได้เล่นช่วง late game นะครับ แบบแบบถ้าตามรูปผมมีสุสานไว้อยู่แล้ว หนึ่ง อัน แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่มี play point สิบ ก็จะสามารถ spam Ghost สองใบบนมือได้ แล้วก็ลงไป สอง ตัว แล้วก็กดหลุม จากนั้นลงเซเบรัสครับ มันจะเป็น สิบสอง damage ครับ แล้วก็ลงเซเบรัสอีกถ้าคุณกด evo ก็จะเป็น สิบสาม damage ครับ กับ combo อื่นอีกแบบว่าอันที่ สอง ก็คือที่มีโอลิเวีย อันนี้ผมเกิดจากการที่ผมตั้งบอร์ดหนาจนอีกฝ่ายเขาตีไม่ตายครับ แล้วก็แบบลงเซเบรัสต่อไป มันก็จะเป็นแบบ buff damage มหาศาลเพิ่มให้ให้อีกครับ เพราะว่าเซเบรัสจะ buff สอง damage ทุกตัวเลยครับ ไม่สนว่าจะอยู่คลาสอะไร ขอแค่มี text Necromancy หกก็พอครับ ส่วน combo อันด้านล่างอันสุดท้ายที่เป็นเมดูซ่า อันนี้จะค่อนข้างติดยากครับ เล่นสัก ยี่สิบ เกมอาจจะติดสักหนึ่งเองครับเผลอๆ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เมดูซ่าไม่ตายใน turn แรกแล้วก็ turn ต่อไปเราลงเซเบรัสครับ นี่ก็ชนะแล้วครับ เพราะว่าเมดูซ่ามันตีได้ สาม ครั้งครับ แล้วก็กับ damage ครับ มันจะทะลุเลือดยี่สิบ ได้เลยครับ เพราะว่าเมดูซ่าจะตีเป็น ยี่สิบสี่ damage ครับ ยังไม่รวมตัวอื่น อันนี้เป็นการ์ดพวกที่ลงมาช่วงต้นเกมหรือว่ากลางเกมแล้วจะมี Impact นะครับ แบบเช่นแวมไพร์ถ้าเราลงตอน turn สองหรือ turn หนึ่งกดเพิ่ม play point เนี่ย แล้วลงมามัน Impact ค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าเลือดมันเป็นเลขคี่ครับ ถ้าเกิดว่าเจอ Stormy Bug ก็ยิงไม่ตายครับ หรือว่าซอสลงตัวตัวไหนมาก็ไม่ตายครับ มันค่อนข้างค้ำบอร์ดหนาครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียที่ว่ามันจะเสียเลือดตอนลงมากับตัวต่อไปที่เป็นน้องน้องผีเพย์พอยต์สามตัวนี้ลงมาแล้วก็เก่งครับ อีกฝ่ายจะไม่อยากตีครับ เพราะว่าถ้าน้องตายน้องจะ summon skeleton ออกมาครับ กับสุดยอดการ์ดที่ถ้าเกิดว่าบอร์ดโล่งแล้วเราลงมาค่อนข้างได้เปรียบครับ คือ Undead ตัวนี้ Impact เยอะมากครับ เพราะว่าแบบวิลเลียมจะไม่สามารถเคลียร์ได้หมดครับ วิลเลียมระเบิดก็แค่สามครับ แต่ว่ามีซอมบี้อีกสองตัวลุกขึ้นมาครับ ฝ่ายต้องจ่าย value ค่อนข้างสูงครับ ในการจะเคลียร์ให้หมดบอร์ดใน turn ช่วง play point หกครับ อันนี้เป็น combo สำหรับสาย aggro นะครับ ก็คือช่วงที่เรามีน้องน้องเอ็กเซล่าเนี่ย เราทำยังไงก็ได้นะครับ ให้บอร์ดเรามีมอนมากที่สุด จะเป็นแบบกดหลุมของสุสานก็ได้ครับ เสกมอนสองตัว หรือว่าลงมอนมอนไซส์น้อยไปเพิ่มให้บอร์ดเยอะ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมมีบอร์ดสามตัว แล้วผมลงน้องไป น้องจะบวก damage ตามจำนวนตัวที่อยู่ก่อนหน้านี้ครับ ก็จะมีสามตัวบวก damage น้องหนึ่งก็จะเป็นสี่ damage ครับ แต่ว่าช่วงลงน้องอ่ะมันทำ damage ใส่เราสองครับ ข้อเสีย แต่ว่าข้อดีของน้องคือน้องเขามี storm ครับ ถ้าเรา evo น้องแล้วก็แบบตีหน้ามันจะค่อนข้างเจ็บครับ เพราะ turn ต่อไปเราจะลงอารากาวีทำ damage เพิ่มได้อีกครับ ต่อไปนะครับ combo เคลียร์บอร์ดด้วย Bane นะครับ ก็คือจะลงมุคัน มุกันเนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่ต้องกินหลุมถึงแปดนะครับ แต่ว่ามันจะได้ข้อดีคือได้ evo ฟรีแล้วก็พวก ghost ที่ลงมาทั้งหมดจะติด Bane ครับ ก็คือจะเคลียร์บอร์ดโหดมาก แต่ว่ามุกันผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ เพราะว่ามันกิน Necromancy แปดครับ กว่าต้นเกมจะได้ Necromancy แปดมา ถ้าเกิดว่าใช้กับมุกันคือผมจะหมดเลยครับ แล้วก็แบบต้องฟาร์มใหม่เพื่อเล่นกับเซเบรัสครับ กับอีกคนนึงน้องไมเดน น้องไมเดนเนี่ยมีเทคบอกว่า ถ้าเรา super evo น้อง น้องจะ heal เลือดเราสองแล้วก็ได้เลือดอีกสี่เมื่อจบ turn ครับ แต่ว่าเมื่อน้องตีเสร็จแล้วน้องจบ turn เนี่ย จะได้ barrier มาเหมือนกันครับ โคตรโกงเลยครับ ถ้าแบบอีกฝ่ายเอาหมามา trade หมาจูโน่ของซอสอะครับมา trade หมาจะตายเองครับ ถ้าอีกฝ่ายแบบไม่รู้น้องก็เก่งอยู่ครับสำหรับ class Abyss เพราะว่ามันได้ heal เลือดด้วย ส่วนหนึ่งเพราะว่าเป็น deck ของ class Abyss ส่วนใหญ่จะค่อนข้างยิง damage เข้าเนื้อครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยใส่แล้วเหมือนกันครับ เพราะว่ากินเม็ดอีโวอันนี้เป็น combo ที่ผมชอบใช้มากเลยนะครับสำหรับตอนที่เล่น aggro ครับ เมื่อลงแวมไพร์ผมจะได้ค้างคาวฟรีใช่ไหมครับ แล้วก็ผมจะต่อด้วยลง Servant ค้างคาวครับ จะได้ค้างคาวมาสองใบครับ แล้วก็ผมก็จะกด evo ค้างคาวเลยครับ ผมจะได้สาม damage แล้วก็ที่ evo อีกสองก็จะเป็นห้า damage ครับ แต่ว่าผมจะได้ฮิวเลือดกลับมาด้วยครับ ก็จะได้ sustain ดุครับสำหรับอันนี้ แต่ว่าอันนี้ผมเล่นสำหรับที่ผมคิดว่าลงอารากาวีไปมันไม่ค่อยคุ้มครับ เพราะว่าอีกฝ่ายบอร์ดโล่ง ผมเลยลงอันนี้ไปดูดเลือด heal heal ตัวเองหนี lethal ดีกว่าครับ ถ้าแบบว่าเลือดไม่เต็มเพราะว่าเล่น Abyss มันเสียเลือดตัวเองอยู่แล้วครับ เลยจะ heal ให้มันฟื้นฟูมาให้ ยี่สิบ ก็ยังดีครับ ต่อไปนะครับเป็น combo ช่วงห้า Play Point อีก combo หนึ่งนะครับที่ผมชอบใช้มากกว่าอันก่อนหน้านี้ครับเพราะว่ามันสามารถเล่นได้ทุกสายครับชารอนกับ combo นี้แต่ว่ามันมีข้อเสียที่ว่าช่วง Play Point ห้าเรายังไม่สามารถ Evo ชารอนแบบ Super Evo ได้ใช่ไหมครับแต่ว่า combo เนี้ยมันจะช่วยเคลียร์บอร์ดโหดครับถ้าก่อนหน้านี้เราลงฟิลดอลแล้วฟิลดอลเราตายครับเราสามารถลงชารอนใน turn ที่มี Play Point ห้าได้เลยครับเพราะว่ามันจะการันตีชุบฟิลดอลให้เราครับแล้วเรา Evo ฟิลดอลครับแทนที่จะ Evo ชารอนเพราะว่าการที่ Evo ฟิลดอลเราจะเคลียร์มอนได้สองตัวครับเราจะสามารถเคลียร์มอนที่เลือดเยอะขนาดไหนก็ได้ครับเพราะว่ามันสั่งทำลายกับตัวของฟิลดอลเองที่จะตีได้อีกครับก็จะเคลียร์บอร์ดได้สองตัวครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา Evo ชารอนเราจะไม่คุ้มครับเพราะว่าชารอนต้องการ Super Evo ครับถึงจะคุ้มมันก็ตีได้แค่หนึ่งตัวครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา Evo ฟิลดอลเราจะตีได้สองตัวครับซึ่งคุ้มกว่าเยอะครับหรือว่าเราจะเก็บชารอนไปเล่นช่วง Play Point หกก็ได้ครับเพราะว่าเราจะปลดล็อก Super Evo ครับ ต่อไปนะครับอารากาวีการ์ดที่ผมขอแนะนำให้เก็บในมือแรกเลยนะครับเพราะว่ามี value มี impact มหาศาลครับในช่วง Play Point ห้าหรือตาม curve ของมันมันสามารถแก้ทางการ์ดได้หลายๆใบเลยครับอย่างเช่นแอนก็แก้ทางได้ครับเพราะว่าแอนเลือดสี่ถ้าเขากด Evo ก็แค่เลือดเจ็ดครับมันอยู่ใน damage ของอารากาวีที่เขาจะทำเจ็ด damage ได้ครับก็คือลงอารากาวีมาแอนก็ตายได้เลยครับโดยที่เขาจะเสียเม็ด Evo ฟรีเราไม่ต้องเสียเม็ด Evo เลยครับแล้วก็เราก็ไม่เก็บนะครับอารากาวีหรือถ้าเราอยากกด Evo ทำสาม damage ก็ได้ครับ อารากาวียังไม่แพ้เพียงเท่านั้นครับมันยังสามารถเอาชนะ เซอร์โคเนียได้ครับในกรณีที่อีกฝ่ายเขาโวมา trade ก่อนหน้านี้ครับมันจะเป็นหกกับสอง สองมันจะเป็นแปดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเอาตัวไหนตัวหนึ่งไป trade มันก็จะเป็นเลือดก็เหลือเจ็ดครับแล้วก็ลงอารากาวีก็จะตายทั้งบอร์ดได้เลยครับ มันเป็นการ์ดที่เก่งแล้วก็ value สูงมากครับ ต่อไปนะครับเป็น combo เชิงลึกครับแต่ว่ามี Impact ค่อนข้างสูงครับก็คือเราสามารถลงโอลิเวียพอลงโอลิเวียจะได้ Play Point คืนมาสองใช่ไหมครับกับจั่วสองใบแล้วก็รีเลือดสอง ผมก็จะลงมัมมี่ มัมมี่มันบอกว่าถ้ามัน Necromancy สี่มันจะตีหน้าได้ผม ก็จะ Evo โอลิเวียแล้วก็ Evo มัมมี่ไปด้วยมันก็จะได้ตีหน้าห้าฟรีครับกับโอลิเวียอีกหนึ่งก็จะเป็นหกครับ แล้วก็ ไอตัว Play Point สามที่ผมลงมาในภาพทางขวานี้คือมันเกิดจากการที่ผมเอาชารอนไปกด Super Evo ครับ มันก็จะชุบมาตลอดทุก turn ครับเพราะว่า deck ผมใส่ น้องอย่างเดียวครับใน Play Point สามตัวที่เล่นใน Play Point สามก็จะ มีน้องที่ชุบออกมา damage น้องจะเพิ่มสองเพราะว่าในสนามมีตัว Super Evo ยืนอยู่ครับ หรือว่าถ้าเราตี trade ไปแล้วทุกอย่างเราก็จะเป็น หก damage ใช่ไหมครับ เรายังสามารถกด Ripper ได้อีกครับ Ripper ถ้าเกิดว่ากดใส่ตัว Super Evo มันจะไม่ตายครับอีกฝ่ายจะบังคับบอลอีกฝ่ายตายครับ value ค่อนข้างสูงมากครับเพราะว่าเคลียร์บอร์ดได้อย่างมากก็คือสามตัวครับหรือว่าสี่ สี่ตัวได้เลยครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เอามัมมี่ตีหน้า ต่อไปนะครับ การ์ดกินเซสึกับเมดูซ่า ผมขออธิบายกินเซสึก่อนนะครับ กินเซสึเนี่ยมันจะมีเทคที่บอกว่าสุ่มทำลายมอนอีกฝ่ายสี่ตัว แล้วก็ฮิวเลือดสี่ครับ ถ้าอีกฝ่ายมีบอร์ดห้ามันก็จะสุ่มสี่ตัวนะครับ มันจะไม่ทำลายทั้งหมด มันจะไม่ไม่สนผลของอะไรเลยครับ เพราะมันเป็นการสุ่มทำลายครับ มันสามารถทำลายทันทีครับ ไม่สนประเภทของมัน แล้วก็ มันจะได้ฮิวเลือดสี่กับอีกเทคนึงคือ ถ้าเรากับอีกฝ่ายบอร์ดมัน weak หรือบอร์ดโล่งเนี่ย แล้วผม ลงกินเซสึไปตุ้มแบบกดแบบให้เขาอัญเชิญ หมาป่ามาครับ บอร์ดจะโคตรหนาครับ เพราะว่าทุกครั้งที่หมาป่าตาย เขาจะได้ damage เพิ่มครับ ตัวละหนึ่งครับ เขาจะเป็นตัวที่มี play point เก้าตีเก้าแล้วก็เลือดเก้าครับ กับเมดูซ่าผมขอแนะนำให้ ลงช่วงที่อีกฝ่ายบอร์ดตัวหนาๆเยอะครับ อย่าเอาไปเคลียร์แบบพวก fairy ครับ มันไม่คุ้มครับ มันสามารถสั่งทำลายมอนอีกฝ่ายได้ครับ ไม่สนว่าเขาจะมีเบนหรืออะไรครับ เพราะเป็นการสั่งทำลายเลยครับ โกงมากครับสำหรับเมดูซ่า แล้วก็ถ้าเกิดว่าเมดูซ่ารอดไปใน turn ต่อไปได้ โอกาสชนะเราแทบจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เพราะว่าถ้าเกิด super evo ให้เมดูซ่า มันจะตี turn นั้น turn เดียว สิบแปด damage ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับไกด์การที่ผมสอน combo ของคลาส Abyss เท่าที่ผมรู้นะครับ เผื่อว่าใครที่กำลังหัดเล่น Abyss อยู่ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมมีเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ